บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน คือเอาว่ากันตามตรงนะ
ครับ
ใน12ราศีในปี2566เนี่ยราศีมีนโดดเด่นมากดวงชะตาราชาโชคเป็นมงคลใหญ่ จะประกอบกิจหรือทำในสิ่งใดสำเร็จได้ง่ายดังพลิกฝ่ามือ
โอ้โห
ราศีมีนในเดือนมิถุนายนเห็นได้ชัด ดาวพฤหัสบดี จรอยู่ในเรือนการเงินนั่นหนามีราหูอยู่ร่วมผลประโยชน์มีผลประโยชน์รายได้โอกาสขอให้ชาวราศีมีนมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเป็นเวลาของคุณในทางโลกอะอยากได้อยากมีอยากเป็นมันทุกข์ถ้าไม่ได้แต่คนเกิดราศีมีนอยากได้อยากมีอยากเป็นจะได้
อืม โอ้โหครับ
เป็นเวลาที่คุณได้ในปีนี้โดดเด่นต่อเนื่องจากปีที่แล้วรีบไว้นะรีบลุยทำให้เต็มที่มีนโดดเด่น เรื่องการเรียนการศึกษาจะอ่านเขียนเรียนศึกษาอะไรสำเร็จทุกประการแต่โดยง่ายได้ผ่านทุกอย่างสอบผ่านเรียนผ่านเรียนรู้ได้ประสบความสำเร็จทำวิทยานิพนธ์ผ่านภาคนิพนธ์ผ่านสำเร็จลุยฟันธง
อืม
เรื่องการงานจะมีโอกาสได้งาน ขยายงานขยายงานต่อก่องานใหม่ขออย่างเดียวชาวราศีมีนเป็นราศีที่รักปิดรักเปิดนะ
อืม
ราศีมีนจะเป็นอย่างนี้นะเบื่อเบื่ออยากอยากใครสมัครงานได้งาน ใครลงทุนทำธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถขยายตัว ใครเปลี่ยนงานใหม่ได้งานใหม่ที่ดี ดีหมดทุกทาง
ครับ
ขอให้มีความหวังกำลังใจ มีความอยาก
อืม
เปลี่ยนแปลงอยากดีอยากสำเร็จอยากก่อน
อืม
อยากแล้วดี
คือมันต้องเขาเรียกว่ามีเป้าหมายมีความอยากอย่างที่บอกอะนะครับ อืม
ก็ต้องอยาก ถ้าไม่อยากคุณจะเฉาถ้าไม่อยากไปบวชนะ ถ้ายังอยากอยู่ก็อยู่นะแล้วจะประสบความสำเร็จทีนี้เรื่องการเงิน ดาวการเงินสำหรับชาวราศีมีนต้องยอมรับนะดาวการเงินโคจรเป็นนิจ
อืม
อยู่ตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงมิถุนาทั้งเดือน
ครับ
มีแต่รายจ่ายมีแต่รายจ่ายไหมมันเป็นเดือนอะไรก็ไม่รู้นะพฤษภามิถุนาเป็นเดือนที่คนส่วนใหญ่
อืม เขาเปิดลูกเขาเปิดเทอม
เฉาเหงาหงองตกกระป๋องเงินหายเงินไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เงินไม่ค่อยมีเงินเงินหดนะหมดตูด
อืม อืม
เนี่ยชาวราศีมีนก็จะตกในสภาพเดียวกันเงินมันล่อยหลอเงินมันพร่องไปมันมีรายจ่ายเยอะมันมีคนมาทวงเงินเงินต้องจ่ายเงินมันออกไปไม่เป็นไรเงินมันออกไปเดี๋ยวมันก็เข้ามามันเป็นสภาพหมุนนะหมุนไปหมุนมา
ครับ อืม แป๊บเดียวฮะอืม
ราศี ต้องใช้ สุดยอดสีผึ้งพระแม่รัศมี สมปรารถนา
ครับ
และใช้เหรียญพระแม่รัศมี3แบบนี้
อืม
สีเงินสีทองสีทองแดงนี่
ครับ
คู่กันเพื่อเรียกทรัพย์นะนี่เหรียญพระแม่รัศมีนี่สุดยอด
สุดๆอันเนี้ย
นะ เพราะว่าอะไร มันเป็นสิ่งที่เสริมแล้วนี่นะพระแม่รัศมีตลับสีชมพูนะ คาดขาวนี่นะ
อืม
สุด สมปรารถนาสีปากเรียกทรัพย์คุณท็อปทำให้ดูสิ
ครับเนี่ยจิตติมิติโอมชยศรีรัศมีมาตาประธานพรณชาลีติ อืม ใช่ไหมแล้วเราก็แต้มนะ แล้วก็มา ผมชอบใช้นิ้วก้อย
สีสิ
<laughs> แล้วก็ อืม
เสร็จกูละมึงเสร็จกูละมึง <laughs> เดี๋ยวมึง คุณต้องซื้อกักเอาไว้อย่างคุณท็อปเนี่ยต้องซื้อไว้เยอะๆเพราะอะไรเพราะปากใหญ่เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมีนเนี่ย
ครับ ครับ
เวลานี้มันแปลกนะเรื่องเงินมันมีรายจ่ายมันแปลกสังเกตที่อาจารย์สังเกตนะ
อือฮึ
พฤษภามิถุนาเนี่ยทุกราศีมีแต่รายจ่ายรายจ่ายแล้วก็เฉาเหงาหงองที่แปลกนะมันเป็นสิ่งที่เห็นองค์รวมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ตังออกมากจริงมันเป็นทีนี้คุณก็ต้องหาทางเรียกทรัพย์กลับคืนใช้สีพึ่งพระแม่รัศมีสมปรารถนาเนี่ยแล้วซื้อกักตุนเอาไว้เพราะว่ามันหมดแล้วรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้วนะไม่สร้างแล้วเพราะหมดกำลังที่จะไปหามวลสารวัญญาต่างๆเสริมเป็นกำลังสำคัญเพราะกับเหรียญพระแม่รัศมีทีนี้
ครับ ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ
ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินดูแล้วคุณต้องประคับประคองบริหารการเงินดีอย่าประมาทนะและอย่าลืมนะ8558เนี่ยมันเป็นเลขที่เป็นมงคลเสริมด้วยนะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งพลาดไม่ได้4004นะนี่เด่นชัดและประการสำคัญคือหาปฏิทินโหรดูไว้เพราะมีตัวเลขเด่น
อืม ครับ
เรื่องของความรักและครอบครัวสำหรับชาวราศีมีนราศีมีนมีดาวครอบครัวและความรักชัดเจนจะแปลว่า1คุณเป็นโสดจะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่ระวังมันขอแตะเตี้ยเอากระเป๋าสตางค์เราไปนะค่อยแบ่งเราใช้
อืม ครับ
2คุณจะมีเด็กเข้ามาทำให้กระชุ่มกระชวยในหัวใจทั้งหญิงและชายนะเพราะดาวปัตตนิคือดาวพุธโคจรเสริฐเดินหน้าอยู่ในภพสหัชชะและพันธุแปลว่าจะมีเกณฑ์
อืม ครับ
ที่มีคนเคยตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมชาติกันบ้างติดติดแล้วเข้ามาทำให้เกิดอาการติดตืดตูดเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อืมอืม โอ้ครับ
ความรักมันเหมือนกับความรักเหมือนโคศึกโคถึก
ครับ โค โคถึกโคถึก
มันคึก
ที่คึกพิโรธ
มันทำให้เกิดความคึกคัก
ครับ
นะ แล้วประเด็นสำคัญคือในมุมของ ไอ้เรื่องของดวงชะตาเนี่ย ในเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์ดูแล้วว่าชาวราศีมีนราศีกันราศีพี่อีก3ราศีเนี่ยกันพิจิกมีนเนี่ยอย่าไปจริงจังกับความรักให้มากมันจะลวงอารมณ์ให้ตัวเองตก
ครับ อืม
ถลำเข้าไปแล้วผิดพลาดเพราะถ้าดูดวงมา30กว่าปีเนี่ยคนที่อาภัพเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย
อืม
ถูกสามีวางยาถูกภรรยามีชู้
โอ้ ครับ
หรือว่าเลิกพัดพรากจากกันไตหงไตหาไปก่อนวัยสมควรเนี่ยก็ไอ้กันพิจิกมีทั้งนั้นนะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ต้องไปมีได้ดี
อืม
นะคือไม่เป็นไรเขาเรื่องของเขานะเราจะไปซีเรียสอะไรเขามากแต่ประเด็นสำคัญคือคนเกิดราศีมีนนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องความรักเนี่ยคุณต้องทำใจว่าตอนนี้มันทำให้คุณคึกคักบางทีก็เล่นละครกับมันไปละครแห่งสุขชั่วคราวนะแต่ความสุขความเศร้ามันมียาวเลย <laughs> ความทุกข์ความเศร้าอีกยาวเลยคือเขาเรียกสุขแป๊บเดียวทุกชั่วชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังคนเกิดราศีมีนเนี่ยคุณอย่าไปจริงจังเรื่องความรักมันเป็นใครที่มีคู่ดีๆก็โชคดีไป
อืม อืม
มันยากยิ่งนะมันหนึ่งในล้านเพราะมีนเนี่ยกับพิจิกกันเนี่ยเป็นราศีที่ต้องอยู่คนเดียวหรือเป็นราศีที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่เคยเห็นมาดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแต่มันมีข้อยกเว้นนะสำหรับคนดวงม่ายเหมือนกันนะมีนเป็นม่ายอยู่แล้วแต่ไอ้ดวงอีกราศีหนึ่งเป็นม่ายดวงเป็นม่าย
นะ ครับ อ่า
ดวงเนี้ยมาคู่กันได้โดยที่ไม่เคยเป็นม่ายมาก่อนก็ได้อย่างเงี้ยนะ
อ่าลบกับลบเป็นบวก
มันต้องดูในเชิงลึกนะทีนี้จะดูจากตามดวงได้เนี่ย
อ่าครับ อือฮึ
คุณจะกระชุ่มกระชวยในเรื่องความรักมากในกระชุ่มกระชวยมากในเดือนมิถุนายน ดีขึ้นนะ
โอ้
จะมีคนเข้ามาทำให้คุณตื่นเต้นก็เล่นละครไปตามเขา
ครับ ครับ
นะเหมือนโฮมช้าๆ
อ๋อ <laughs>
หมดทุกข์หมดโศกเรื่องของความป่วยเจ็บมันหายไม่ต้องกลัวแต่มันเป็นเรื่องที่ว่านะเรื่องเงินมันพร่อง
อืม
นะครับก็ใช้สีพึ่งพระแม่รัศมีสมปรารถนา
อ่าต้องเติมพลังนิดหน่อย
นะครับเสริมแล้วก็ใช้อนาถาบิณฑิกะมหาเศรษฐีด้วยนะ
ครับ อืม
ราศีมีนนั่นต้องใช้องค์สีแดงเหมือนกัน
ครับ
กับสีทองได้ เอาละครับนี่คือเรื่องราวของชาวราศีมีน
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง